อยากเล่นเกมมือถือบน พี ซี ทำยังไง นี่เลยขอแนะนำ NoxPlayer โปรแกรมจำลองหน้าจอมือถือบนคอมพิวเตอร์ พี ซี คราวนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด เครื่องจะร้อน หรือมีคนโทรมากวนใจระหว่างเล่นเกมอีกต่อไป ใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรม NoxPlayer นี้ได้แล้ว ตามลิ้งค์ดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ติดตั้งง่าย มีภาษาไทยให้ด้วยครับผมครับผม โยสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ แล้ววันนี้ก็เป็นเกมแนว FPS อีกแล้วครับผม First Person Shooting กับเกมที่มีชื่อว่า Crossfire Legends ครับ อันนี้ก็เท่าที่ได้ลองนะ มันก็จะคล้ายๆกับ Breakout ครับ แต่ว่าก็ใช้ได้เลยถือว่ามันดีนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูเมนูคำสั่งกันว่ามีอะไรบ้างครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นครั้งแรกเนี่ย มันก็จะมีการสอนมีคำสั่งอะไรมีเขาเรียกว่าอะไรติวเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ บอกโหมดการเล่นทุกด่านว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะได้เริ่มเล่นกัน อันนี้ผมก็แนะนำคร่าวๆอีกทีนึงแล้วกันครับ ด้านซ้ายนะครับ เป็นกระเป๋า
โกดังของคุณได้รับการ up level แล้ว
นี่เห็นไหม
รีบๆไปดูกันเร็วเข้า
แต่นี่นะครับจะมีภาษาไทยด้วย แล้วแถมมีเสียงพากย์น่ารักน่ารักด้วยนะครับนี่
ติดตั้งแหวนหรือไม่ ติดตั้งแหวนจะเพิ่มพลังในแต่ละกระเป๋า สามารถที่จะ
เนี่ยครับ จะมีเสียงมี sound นะฮะ
คัดเลือกประเภทอาวุธ
อันนี้เรากดปุ๊บ
คัดเลือกประเภทอาวุธ ติดตั้งอาวุธชนิดขว้างแรก สามารถซื้อระเบิดมือหลายชนิดได้ไม่ซ้ำกัน
ผมเล่นไปสักพักนึงครับยังมีการสอนอยู่
ติดตั้งอาวุธชนิดขว้าง แล้วไปยังสนามรบกันเถอะ
นี่เห็นไหมมีให้ซื้ออาวงซื้ออาวุธ ติดตั้งไปแล้วครับ เนี่ยคือกระเป๋า clan อันนี้น่าจะต้องรอ สร้าง clan นะครับผม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเราก็ข้ามไปก่อน แอล บี แอล บี ยังกดไม่ได้ แป๊บนึงนะฮะ ไม่ได้นะเราก็ friend คือเพื่อนที่เรา add ก็มีทั้งใน Facebook อะไรพวกนี้ แล้วก็ตรงตัวละครเราครับซ้ายล่าง เข้ามาดูได้นะครับ ว่าเราใช้ปืนใช้อาวุธอะไรอยู่มีเลเวลอะไรระดับอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก ไว้เข้ามาดูเฉยอีเวนต์ครับ ก็ มีอีเวนต์ login รายวันได้อะไรบ้าง นี่อันนี้เราได้ให้ซื้อ ซื้อของซื้อของนะครับ ภารกิจ ก็ทำภารกิจครบก็จะได้เพชรนะฮะ shop ซื้อปืนครับผมใช้เพชร เพชรก็สามารถได้จากการเติมเงินนะฮะ มีโปรโมชั่นมีอะไรก็เข้ามาเลือกดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเน้นให้ดู gameplay แล้วกันครับว่ามีอะไรบ้าง อาจจะเล่นโหมดไม่ครบนะครับ โหมดการเล่นหลักๆ จะมีอยู่สี่โหมดการเล่น อันแรกคือประลองท้าดวลครับ Battle เป็นทีมหรือแบบโซโล่ มีโหมดการเล่นให้เลือกอีกสี่แบบนะครับ คือ เป็นทีม Deathmatch เนี่ยแหละ แล้วนี่ train คือจะฝึกซ้อมนะฮะ
เลือกคู่มือการเล่นอัปเกรดโหมดทำลายล้าง
นี่คือ bomb โอ้โหพลาดแล้วครับเผลอกดเข้ามา
เขาเลือกคู่มือการเล่นอัปเกรดเพิ่ม skill เมื่อต่อสู้หรือไม่
มาไม่เข้านะครับ โหมด bomb น่าจะคล้ายๆกับ Breakout เหมือนกันคือไปวางระเบิดแล้วก็คอยป้องกันนะครับ แบ่งเป็นสองฝั่ง เดี๋ยวเราจะลองไปเล่น team deathmatch ครับ จะมีให้เลือกสองอันคือ auto shooter แล้วก็ เลือกด่านได้ อันนี้เรา quick join ไปเลยครับ random ไป ก็ถ้ามีคนเล่นเยอะ เราก็สามารถเข้าห้องได้อย่างรวดเร็วครับ อ่าผมเลเวลสี่คนอื่นเลเวลสิบกว่า นี่ครับ วิธีการเล่นก็ อันนี้เราเลือกโหมด auto fire คือเราแค่เล็งให้มันตรงเป้านะครับ มันจะยิงให้ auto เล่นก็คล้ายๆเกมแนว FPS เลยครับผม อือหือเรียบร้อยครับ มีนั่งยองๆอยู่ด้านซ้ายล่างนี่นะฮะ กระโดดก็ได้ นี่เราอ้อมไปครับอ้อมไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอ้ยใครยิงผมใครยิงผมโอ้ยมันเกิดตรงนี้นี่ครับรังเขา โอ้ตายครับผมนาโอมิเป็นคนฆ่าเราครับ นี่เราหามัน เรียบร้อยครับ ฆ่าได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเล็งๆไปก่อน ก็จะคล้ายๆ Breakout นะครับใครฆ่าได้ครบสี่สิบก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ เฮ้ยมาทางไหนวะ อ๋อแอบยิงอยู่ไกลๆนะฮะเห็นละเห็นละ เรียบร้อยครับ หัวแตกไปดิหัวแตกไปสิครับ reload กระสุนตรงนี้นี่กระโดดล็อกหลบได้ฮะปาระเบิดก็ได้ อือหือเพียบเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม double kill นี่นี่มามา ต้องระวังหลายๆทางนะฮะ โอ้ยโดนเหมือนกันครับผมนาโอมิอีกแล้วครับนาโอมิต้องเก่งแน่นอน เราจะปาระเบิดก็ได้นะฮะ โอ้ยนาโอมินาโอมิเอาระเบิดไปกิน นี่ไงนาโอมิ เรียบร้อยครับน่าจะหัวแตก ตอนนี้สถานการณ์สูสีมากฮะ เรียบร้อยครับ ลองเข้าบ้านดูซิเข้าบ้านโอ้ขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวแอบมาข้างหลังแอบมาตรงนี้ โอ้นี่มันเห็นเรานี่มันเห็นเราโอ้เรียบร้อยปิดฉากครับผมเป็นคนปิดฉากด้วย เดี๋ยวเข้ามาดูสรุปกันฮะ ทีมเราชนะไปสี่สิบต่อสี่สิบสาม ใครจะได้เป็น เอ็ม วี พี อือหือเนี่ยสังหารห้าคนขึ้นไปด้วยชีวิตเดียวครับ โอ้โหผมเป็น S ครับผมได้ค่าสิบสามตายสองครับ นาโอมิเขาก็ใช้ได้เลย เนี่ยระบบการเล่นก็เป็นแบบนี้ครับ โดยรวมผมว่าก็โอเคนะ มัน control ง่ายดีเล่นง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกทีม bomb อะไรพวกนี้ special น่าจะเป็น sniper ครับ เน้นส่องกันอย่างเดียว คล้ายๆ Breakout อันนี้ผมจะข้ามไป แล้วก็โหมด bio ครับ Custom Bio Hero Mode อันนี้เหมือนจะเป็นโหมดซอมบี้ครับ เข้าไปน่าจะนานพอสมควร ภูมิใจเสนอครับ โหมด story ของเกมนี้สุดยอดมาก เดี๋ยวลองไปเล่นดูกัน มีเนื้อเรื่องแล้วมีเสียงพากย์นะฮะ อันนี้เราไม่ต้องซื้อของอะไร เราใส่ฟรีไปก่อนนะฮะ เนี่ยแต่ละแต่ละด่านก็จะมีบอกว่าชื่อตอนว่าอะไรสถานการณ์ตึงเครียด นี่ครับ เราอยู่ไหนเนี่ย ตามหาถ้ำแมลงครับ
ระวังพื้นที่รอบๆนี้ให้ดีนะ
เนี่ยดูเสียงดูเสียง
พื้นที่ซอมบี้ชอบมารวมตัวกันต้องระวังให้ดี
นี่เจอซอมบี้ครับ
รีบสู้ให้จบไปเถอะ
เหมือนเกมเนี่ย โอ้ย เราจะต้องสู้กับซอมบี้นะครับในโหมด story คล้ายๆ Resident Evil หรือเปล่า ดูเสียง sound ดูเสียง sound เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย พลแกรเนตจุดอ่อนเคลื่อนไหวเชื่องช้า อะไรวะ อ๋อ เราต้องเจอกับไอ้ตัวนี้นะครับ
ทำได้ดีมากเดินหน้าต่อ
เดี๋ยวหน้าต่อครับผม จะเห็นว่าเรามีพวก First Aid อะไรไว้ให้เราช่วยด้วยเวลาเราใกล้ตายครับ เลือดเราก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ หนึ่งร้อย ทำลายถ้ำแมลง
มันเป็นลอง
โอ้ย แต่ระหว่างทำลายไม่ได้ครับ ต้องยิงก่อน มีซอมบี้มาฮะ แต่เกมนี้ค่อนข้างดีตรงที่
ท่านกลายเป็นมือแห่งความตายไปแล้ว
กระสุนมันไม่ได้แบบ
พวกเราไม่มีวันปล่อยคน
แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมดนะครับ
ได้แน่
แม็กหนึ่งมีเป็นร้อยลูกเลย เวอร์ๆหน่อย <laughs> แต่เราไม่ต้อง reload บ่อย นี่คือโหมดเนื้อเรื่องครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรน่าจะแบบต้องฉากเนี่ยฉากบอสน่าจะมันครับ เดี๋ยวลองเล่นไปเนื้อเรื่องอีกสักพักหนึ่ง แต่โดยรวมผมว่าเกมนี้ใช้ได้เลยนะ เรื่องภาพกราฟิกการควบคุมอะไรอย่างนี้ ถือว่าโอเคเลยครับ ผ่านไปเล่นฆ่าเวลาได้ดีฮะ
เบลดฉันมาถึงพื้นที่เป้าหมายแล้ว
อ่ะเขาบอกให้ไปรวมตัวที่ถนน
ตามหายาที่จัตุรัส
กระโดดนะครับ เวลาเจอสิ่งกีดขวางให้กระโดด
หน้า
ไปที่ถนน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีมีการยิงขีปนาวุธ เราต้องหลบด้วยนะ วิ่งไปหลบไป เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ต้องรีบหลบ โอ้ย หลบเร็วหลบ โดดหลบ โห มีซอมบี้ด้วย โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะเนี่ย
ช้าก่อน
ระหว่างวิ่งก็ต้องไอ้นี่ด้วยนะฮะ หลบ ขีปนาวุธไปด้วย
รีบร้อย
พยายามเล็งหัวครับ อ่า มีกระสุนสนับสนุนครับ รีโหลดกระสุนได้ตรงนี้ เติมกระสุนครับ
เปิดประตู รีบไปรวมพลกับวิกตอเรียเร็วๆ
เนี่ยดูดิกระสุนเรา เอ็ม จี สาม Perfect Silver เนี่ยฮะ ใช้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดต่อหนึ่งแม็ก สบายละ อืม
กล่องยาที่
อะไรเนี่ย
ไว้ลองค้นดู
ทางนี้
สอยหัว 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 โอเค นี่เพื่อนเรียกแล้วไปทางนี้ โอ้ยขีปนาวุธ ขีปนาวุธ กระเป๋าก่อนเร็ว กระเป๋าเราวิ่งไปหาเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้เรียบร้อยครับ นี่เป็นเนื้อเรื่อง แล้วก็มีบอสโผล่มาฮะ เล่นไปอีกหน่อยต้องไปเจอมันแน่นอน จริงๆแมปแรกมาถึงก็เจอแล้วนะครับ แต่แค่ยิงให้มันถอยไป เรียบร้อยครับ สี่กับห้า เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน ไปดูโหมดการเล่นที่น่าสนใจอีกนะครับผม นั่นก็คือโหมด Multiplayer Multiplayer นี่จริงๆ คล้าย Breakout เหมือนกันฮะ แต่ว่าอันเนี้ยมีสอง สอง สองตัวให้เล่นที่สู้กับบอสนะครับ ก็คือเจอบอส Phoenix กับบอส Giant บอส Phoenix เราเล่นผมเล่นไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่น Giant แล้วกัน แต่ว่ารอบนึงเนี่ยค่อนข้างนานครับ วิธีการเล่นก็จะรวมตี้เพื่อนสี่คนนะครับ สุ่มเข้ามา เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง แต่โหมดเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะฮะ ทำไมมีสองคน โอเคครบแล้วครับ เราก็จะต้อง นี่ครับ กราดยิงซอมบี้ เฮ้ย ตัวนี้มาจากไหนเนี่ย มาจากหลายทางนะฮะ ทำไมมันมาไม่หยุดเลยอ่ะ แล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ย โอเคครับ เหมือนเคลียร์เวฟแรกได้แล้ว อืม โอ้ย อันนี้ ถ้าแบบนี้เหมือนของ Breakout เลยครับผม แค่เปลี่ยนเป็นคนละเกม มีกี่ wave เก้า wave ฮะ โอ้ย โอ้ย ซอมบี้ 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 เต็มเลย มาจากไหนเนี่ย อ้าว อยู่ดีก็ตายไปนะฮะ บอสตัวเดียวกับ Breakout แน่เลยฮะ เหมือนกันเดะจริงๆด้วยฮะ แล้วในเวฟที่สี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบโบนัสนะครับ ค่าได้ได้เหรียญ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เวฟเก้านะครับ อย่างที่บอกคือยิ่งเวฟไกลๆก็ยิ่งเจอกับ ซอมบี้ที่โหดๆนะฮะ มีตัวถึกมาเหมือนกัน ใกล้เคียงกันฮะ พอถึงเวฟเก้าก็จะได้เจอบอสนะฮะ นี่เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนยังอยู่บนยานอยู่ หลังเข้าแล้วเพื่อน ต้องงัดเข้าที่หัวนะครับ เล็งหัวไว้ เล็งหัวไว้ ยิงโดนโล่ลดแค่สามนะไอ้ตัวนี้ โอ้โห แย่แล้วฮะ แย่แล้วฮะ นี่หลุดมาได้ไง ต้องอ้อมหลังนะ อ้อมหลังจะได้เล็งได้ แม่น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 หน่อย แม่นแม่นหน่อย โอเค หมดยัง หมดแล้วฮะ ถึงเวลาบอสโผล่ เนี่ยบอสก็คือตัวในเนื้อเรื่องนั่นเองครับผม มีมี โอ้โห มีพังรถโชว์ด้วยครับ อะไรจะเท่ขนาดนั้น ปาใส่ใครเนี่ย โดน โดนเราปะเนี่ย บอสมาฮะ มันมีระยะยิงของมันนะ นี่ท่าเหมือนกันเดะ ถ้าใครดูรีวิวเบรกเอาผมไปนี่ชัดเจนนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อนโอ้ย ยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไปฮะ หลบเร็วครับ หลบไม่ทันเกือบตายครับ หยอดกระสุนก่อน เดี๋ยวผมยอมใช้ First Aid ไปหนึ่งที อุ้ย ไม่น่าเลยครับ ใช้ First Aid ปุ๊บ โดนท่านี้ทีเดียวตาย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ มาฮะ มา โอ้ย หลบเร็ว หลบ หลบไปทางไหนถึงจะพ้นเนี่ย โอ้ย เกือบไม่พ้นครับ ยิงไม่หยุดเลยฮะ หลบกันโดนลบโดนลบโอ้ยบีมโอ้มันยิงสาดครับยิงกลาด <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราจะฆ่ามันได้แล้วเรียบร้อย ก็ไม่ยากมากนะเนี่ยแต่เราตายอยู่ <laughs> ปึ๊บหมุนสุ่มของครับเผื่อฟุกได้ของของดี โอ้โหได้แค่ หมวกนะฮะ แต่นี่แหละ ใช้ได้แต่ผมว่าอันที่ฟีนิกซ์สนุกกว่านะครับ โอเคครับผมต่อมาเดี๋ยวเราจะไปลองโหมด bio ให้ดูนิดนึงแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับจริงๆมันก็เหมือนการแพร่เชื้อเป็นโหมดซอมบี้แหละครับ มันจะมีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่ง ต้องไปแพร่เชื้อให้ได้ให้หมดแล้วฝั่งซอมบี้จะชนะแต่ถ้าฝั่ง human ฝั่งคนเนี่ยก็จะต้องฆ่าซอมบี้ให้หมดนะฮะ เนี่ยมันจะรอเวลาเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักแมตช์หนึ่งแล้วกัน ก็จะมีหลาย map นะฮะ นับถอยหลังด้วย ต้องดูนะไอ้นี่มันจะเป็นซอมบี้หรือเปล่าถ้าเป็นซอมบี้เรางานเข้าเลยนะ ใครเป็นซอมบี้วะ นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันวิ่งเข้ามาหาเราแล้วกระโดดแล้วเออไม่ทัน <laughs> โดนแพร่เชื้ออย่างรวดเร็วฮะ แล้วเราก็ต้องวิ่งไปหา มนุษย์นะฮะ เราก็ต้องพยายามขึ้นไป ฆ่ามนุษย์ให้ได้โอ้ยมันส่องเราอยู่ข้างบนนะ ขึ้นยังไงนี่ นี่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 โดนขวนเนี่ยโดนขวนขวนตูดมันขวนตูดมันตูดมันแพร่เชื้อสำเร็จครับผม โดนผมแพร่เชื้อไปแล้วฮะ หมดยัง อ๋อตอนนี้กลายเป็น hunter ครับ โอ้ยมันไปหลบอยู่ข้างบนนะ หืม ฉลาดมาก ฆ่ามันฆ่ามัน เหลือตัวหนึ่งฮะเมื่อกี้เราล่า hunter ได้ โอ้ย นิดเดียวครับผมโดนมันฟันทีเดียวตายเลยครับพอพวกเป็นนักล่านี่มันเก่งเฮ้ยซอมบี้ win ครับผม โอเคเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแข่งกันห้าแมตช์ฝั่งไหนชนะครบก่อนก็ชนะนะฮะ ชนะเยอะกว่า โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโหมดการเล่นเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยด่านฟีนิกซ์ครับผม เราจะเล่นฟีนิกซ์ ใช่ไหมแป๊บนึงนะเข้าไปที่ multiplayer ครับ Quick Join ดูกันว่าบอสฟีนิกซ์เป็นยังไงครับซอมบี้ฟีนิกซ์ โอ้นี่เลเวลสี่สิบเก้าครับกองโจรชื่อโทน โอ้ยอะไรเนี่ยมาถึงกำลังสู้ฟีนิกซ์เลยเหรอ ผมเข้ามาผิด step หรือเปล่า เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าเหมือนเราเล่นเกมอะไรอยู่สักอย่าง เราก็สอยไปครับ โอ้ยนี่ฟีนิกซ์มีไฟด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายครับโดนไฟมันหมุน จริงๆมันจะมี เป็น wave wave อะไรอย่างนี้ก่อนนะฮะ แบบค่อยๆเดินมากว่าจะเจอบอสอะไรอย่างนี้ แต่นี่มาถึงเราเจอเลยฮะ น่าจะเข้ามากลางคัน ถือว่ามาดูหน้าฟีนิกซ์ครับ ช่วยกันสอยมันฮะสอยมัน โอ้โหเต็มหน้าครับ หลบก่อนหลบไฟก่อนโอ้ยเสียเลือดอีกแล้วใช้ยาเพิ่มเลือดเลยฮะ โอ้ดูมันพ่นไฟดูมันพ่นไฟ นี่ผมใช้นี่ให้ดูครับปืนใหญ่บาซูก้า ยิงเข้าไป ตุ้มเป็นไงล่ะฮะ แต่เลือดมันเยอะมากนะฟีนิกซ์เนี่ยโอ้ยโอ้ยไฟลุกตรงกลางครับ อยู่ทางไหนวะเนี่ยหลบไฟก่อน โอ้ยโดนไฟแล้ว ต่อยมันต่อยมันต่อยมันใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ถ้ายิงโดนจุดอ่อนมันนะครับที่อยู่ตรงหัวมันตรงปากมันนั่นน่ะ มันจะเข้า critical hit โอ้ยหลบเร็วหลบเร็วโอ้ยเกือบหลบไม่ทันนะ level up ด้วย โอ้ยเข้าไปชาร์จแล้วฮะ บูแหลก ล่วงแล้วฮะฟีนิกซ์ เนี่ยมันมีกิมมิกนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสู้บอสการเล่นเนื้อเรื่อง อะไรต่างๆหรือว่าจะเล่น multiplayer ก็ก็ถือว่าโอเคฮะ โอ้ได้อะไร ก็เป็นแนว FPS อีกทีอีกเกมหนึ่งที่มีความหลากหลายอาจจะคล้ายๆ Breakout หน่อยๆ นะฮะ แต่ก็ใช้ได้เลยใครที่ชอบแนว เดินยิงแบบนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ Crossfire Legends ดาวน์โหลดได้แล้วน่าจะทั้ง Android และ iOS ครับส่วนตัวผมเล่นใน Android เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไปด้วยเพื่อรอติดตามคลิปรีวิวเกมใหม่ๆจากผมครับเกมไหนเด็ดเกมไหนไม่เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย NoxPlayer โปรแกรมจำลองหน้าจอมือถือบนคอมพิวเตอร์ พี ซี ใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วตามลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้เลยติดตั้งง่ายมีภาษาไทยให้ด้วยครับผมครับผม